ครับ
เหตุใดวะ ผู้ตรวจสอบบัญชี ปีนี้จึงเข้ามาตรวจสอบ สหกรณ์ออมทรัพย์ทุกที่เราจ้างเอกชน
อ๋อครับครับครับ
เหตุนี่เรื่องที่หนึ่ง
ครับ
ไม่ไว้ใจเราพวกเราเราแล้วไง
อ๋อ
เรื่องเรื่องที่สอง
ไม่ใช่ ถามมา ยังมาไม่หมดครับลองตอบคำถามให้หมดก่อน
เรื่องที่สอง ในวาระการประชุมใหญ่ประจำปี ทางสหกรณ์ทางฝ่ายดำเนินการ ของงบประมาณเพื่อ ให้ที่ประชุมใหญ่อนุมัติ ไม่มีแผนนะครับ บอกว่าจะทำเรื่องนี้ก็จบว่าใช้เงินเท่านี้ เราจะมีวิธียังไงที่จะให้สหกรณ์เขาเขียนให้เราเราจะได้อ่านว่านี่เขาจะทำเดือนนี้จะทำจะเสร็จเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่ ผมถามสองเรื่อง
โครงการใช่ไหมโครงการที่ทำเป็นโครงการ
ครับครับแต่ที่ที่เขาของงบประมาณประจำปี มันจะต้องมี แผนงานโครงการใช่ไหมครับ แต่เขามีเขียนสั้นๆ
ถ้าเป็นการการการก่อสร้างอะไรเนี่ยเนี่ยมักจะมีแผนงานโครงการหรือการใช้ทุนว่าเราจะไปทำอะไรบ้างเช่นถ้าถ้าเราจะพาสมาชิกไปอบรมเงี้ยมีแผนงานยังไง แล้วก็
ถามครับถามท่านเราจะทำยังไงดี
แต่ก็ก็ก็ต้องให้ทางทางฝ่ายคณะกรรมการเจ้าหน้าที่อ่ะก็ต้องทำ เพิ่มด้วยก็ได้ นะ ก็มันจะได้ชัดเจนนะ ก็ต้องให้ทางคณะกรรมการแล้วคณะผู้จัดการนะก็ดำเนินการก็ลองดูตัวอย่างของ ของของที่อื่นก็ได้นะครับ เพื่อ ได้ยังไงก็จะ หา
ครับแล้ว
เรื่องนี้มานำเสนอให้ทางนี้ให้อีกทีนะครับ
ครับครับ
แต่อ่าเรื่องแรกยังไม่ตอบเลย <laughs> ข้อหนึ่งข้อหนึ่งทำไมต้องเข้ามาตรวจใช่ไหมฮะ ข้อหนึ่งก็คือว่าที่ที่เข้ามาตรวจก็คือเรามีตั้งตอนที่สหกรณ์มีปัญหาถ้าท่านจำได้ไหมที่ว่า ลอตเตอรี่อ่ะ ลอตเตอรี่ดังๆตอนที่คลองจันทน์ก็ยังยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่พอหลังๆมาเป็นคลองจันทน์ ตอนลอตลอตเตอรี่ดังๆแล้วก็คลองจันทน์นี่ด้วย ก็ทำให้ว่าเป็นเราเราเราโอนถ่ายโอนสหกรณ์ออมทรัพย์ใหญ่ๆเช่นออมทรัพย์ครูเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะออกไปเกือบหมด สหกรณ์ตำรวจแต่ของเราก็มีอยู่ห้าสหกรณ์ที่ให้ภาคเอกชนตรวจสอบเนื่องจากเนื่องจากเขาเข้มแข็งแล้วมีการควบคุมภายในที่ดีแล้วก็ให้ทางผู้สอบบัญชีรับอนุญาตตรวจให้ โดยถ่ายโอนไปนะฮะและโดยที่ตรวจบัญชีก็ไปชี้แจงไปขึ้นทะเบียนมันก็ขึ้นทะเบียนท่านผู้ตรวจสอบกิจการกันต้องผู้สอบบัญชีต้องผ่านการขึ้นทะเบียนแล้วจากจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับมาตรวจแทนเราเพื่อเราเพราะเราภาระเราคือคนเรามีน้อย งานเยอะสหกรณ์เพิ่มขึ้นทุกปีแล้วเราก็จะไปเน้นให้ให้ทางกรมเนี่ยเกษตรไปเน้นทางเกษตรกรแทนคือสหกรณ์การเกษตรจะเป็นส่วนใหญ่ที่มีเยอะนะครับ แต่เพิ่มมามีปัญหาเรื่องนี้ก็เลยมีนโยบายกรมก็เลยมีนโยบายว่าเราควรจะเข้าไปดู สหกรณ์ที่มีปัญหาต้องถ้ามีมีมีปัญหาปั๊บต้องกลับต้องโอนกลับมาให้ทางเราตรวจสอบแล้วบังเอิญจะไปเอาก็เฉพาะแค่จังหวัดที่มีปัญหาก็ไม่ได้ก็เลย เอาทั่วประเทศเลยมันก็เป็นเกณฑ์มาว่าต้องเอาโอนถ่ายโอนกลับมาตรวจปีละสหกรณ์ปีละสหกรณ์ จนครบหมดแล้วจนเหลือออมทรัพย์ครูเป็นสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็พยายามเลือกสุดท้ายแล้วนะ <laughs> กลัวท่านว่าจะมีปัญหาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็จะเลือกพวก โรงพยาบาลตำรวจทหารอะไรมาก่อนนะที่ที่ที่เอาเข้ามาตรวจปีแรกก็มีปัญหามากว่าเขาก็ไม่ยอมรับเหมือนตอนนั้นผมบรรจุที่ตาก เป็นหัวหน้าอยู่ที่ตากนะไม่ได้บรรจุเป็นหัวหน้าอยู่ที่ตากแล้วผมก็ขอถ่ายโอนมาเป็นครั้งแรกเลย ตอนที่นั้นน่ะ ก็ไปได้เอาอะไร ตอน ครูสามัญ ก็มันเหลือปีบัญชีอยู่อันเดียวที่ยังไม่ได้ปิดปีนั้นต้องเอาเข้ามาทันทีเขาก็ไม่พอใจนะไม่พอใจว่าเราทำไมต้องไปตรวจแล้วก็กลัวจะทำเสร็จช้าคือสมาชิกได้ปันผลช้าเราก็รับปากว่าเราก็ไม่ถ้าท่านไม่มีปัญหาในการดำเนินงานอะไรเนี่ย เราก็ เซ็นงบเหมือนผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนั่นแหละนะก็ก็ก็เป็นที่พอใจมาทุกครั้งก็เดี๋ยวนี้ใครก็อยากเอาให้ออกไปตรวจแล้วเราเราเราตรวจแล้วไม่ต้องไปจ่ายเงินให้ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแต่นโยบายให้ปีละสหกรณ์ไม่รู้ปีหน้าจะดีเปล่านะปีหน้าอาจจะไม่ไม่เข้ามาดูแลแล้วนะครับแต่เข้ามาแนะนำ เป็นเป็นเจ้าหน้าที่มาแนะนำมาเข้าร่วมประชุมแนะนำถ้ามีระเบียบข้อบังคับอะไรใหม่ๆหรือเกี่ยวกับตรวจบัญชีใหม่ๆเหมือนอย่างเงี้ยมีผู้ตรวจสอบกิจการอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้ามานะครับ
ครับอีกข้อหนึ่ง อันนี้ขอร้องท่าน ผ่านไปทางคณะกรรมการ ผมฟังมาครึ่งวันค่อนวัน กิจการ